มาซอยจุพี่น้องซอยจุ นี่เนื้อตอนใหม่ๆงามๆ จุก็ย่ายแม่มัน
ได้แล้ว
มา มักตอนแบบใด
แต่ตอนนี้มันขาดแขว บ้างตัว
โอ้ยตัวจวดจ้านี่
ไม่ยังมันแบบ
ตับ
แล้วก็ยังบ่แล้วดอก ขายัง
ชิมให้พี่น้องเบิ่งจะคำเนาะ ตอนไงสิแม่ เนื้อขาไว้ไหมพี่น้อง มามาครับ จ้ำแจ่วครับ
แกะอร่อยตัว แกะมันออกมันสิหายเลย
อยู่ข้างหลังนี่ก็ต้มครับ ต้มกระดูก
บ่โดดไปดิ เห็นบ่ล่ะ
จุกกระยายแหม่มเด้อพี่น้องเลย นี่ครับ
จ้ำจุ โชว์แจ่ว ขมๆ
มืดแน่อยู่ในครัว เอาเพียสีข่อยวะ
ตาหวาน อันนี้แซ่บ มาเด้อพี่น้อง
บ่ขมมาเลยเพียสี เพียกับเพียสดเลย
ครับ
เพียสดๆเลย
เอาละ นี่เบิดกระเทยให้หน่อย
เอาละ
แซ่บ
เอาละคือเก่า เนื้อขาใหม่ๆสดๆเลย
30 กีบ
นี่ยังไงนี่ถุง นี่ถุง นี่ ผู้ก็แค่หน้าเขาจำจูไปเลย ข้าวโพด
แซ่บ กรอบดิ
เอาอยู่บ่ เอาทีเดียว เห็นบ่ มาจ้ำจ้ำจ้ำ
เฮ็ดแจ่วกัน
เมื่อบ่ มาคู่เก่า
แม่ ก็เอาไปแซ่ตีปูกับแห้ง
โอ้ย สั่นแล้วกล่อง มันดื้อ ไป
จุเลยซอยกล้วย ตัวนี้มาใส่เพีย เพี้ย เอาอยู่บ่จักคำ
มันจะหยาบแท้หยาบบ่
บ่ตัวนี้ค่อยๆ
อีแม่กล่องเอาแม่แซ่ที่ออกบอกเออ
อืดเลย
อืมหยาบมันชิมเบิ่ง ยำปอด
เอาอีกในสิยำหยาบบ่ได้ อิหยังมันเอิ้นเขาไถนาบ่
ๆบ่ก็เทนาก็ปอบเหลือแต่ขอบกระเทียหนัง เหลือแต่ขอบกระเทียหนา
อืม
ทำอะไรกันนี่
มาซอยจุเอาเด้อ
ทำจุ
ไป
นี่ไม่สวัสดีครับพี่น้องนะลูก
สวัสดีครับพี่พี่พี่
จะนั่งตรงไหน
สวัสดีครับก่อน
จะนั่งตรงไหน
สวัสดีครับก็ให้นั่ง เออ เดี๋ยวนี้ ให้พี่กล่องนะ
สวัสดีครับผมมาที่นั่ง
มาพี่น้องมาเด้อมากินซอยจุไว้
มาเถอะมาเถอะซอยจุ
เอิ้นพี่น้องเนี่ย
วันนี้มากินไข่จูครับ
อืม
แม่ให้อยากนั่งน่ะ
กินซอยจุนะครับเด้อ
อยากนั่ง
นั่งไหนล่ะ
ได้แล้วบ่
จะนั่งตรงนี้
เอาเอาพี่น้องเอา
อ๋อ จำเพิ่ง
นี่คือเอา ตะอ้วนที่นั่งนั่งบัดสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับก่อนเด้อ
ที่ สวัสดีครับแล้ว
หาไปอีกก็ไม่เห็นเอ้า มากินซอยจุเด้อพี่น้องไว้ค่ะ
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
เอามาลมไหมคะ
อันนี้เนื้อที่ไหน
ฮะ
อันนี้เนื้ออันนี้เพี้ย
ยกไปอีกเสียว
อะไร
เนื้อล้วน
อันนี้คืออย่างนี่
ยกไปทางคุณทั้งขา
อันนี้คือเพี้ยมันเพี้ยอ่อนมัน
ยกไปอีก
อันนี้คืออย่างนี่
อันนี้คือเนื้อมัน เอา
อันนี้คือ
เดี๋ยว
รู้แล้ว
อย่างนี่
ปักเดี๋ยวปักเลย
อันนี้คืออย่าง
อันนี้คือกระดูก
กระดูกอย่าง
กระดูกวัว
ครับ
เอาบางทีขามาบ้านบอก
เพิ่นขาดิเพิ่นขาให้ ขามื้อเช้านี่เพิ่นขามื้อเช้า
รสแจ่ว
ใครลาค่ะ
เขาจะขาดเนี่ยเขาจะขาดขาให้
มันคาให้บอก
ปาก แม่น ขาให้กับ
ไม่คนหรอ
ชำแหละเนื้อเอาแล้วมาจำจุนะ
เว้ย
ไว้ไว้ไว้อย่าไปกิน
อยากกินอยู่บ่
อย่าอย่า
ใจต้นให้กินเลย
เอากินเนื้อชูกันไหม
แซ่บบ่ เออ
อย่าไปกินนะเด็ก
เออ
ครับเออ
อีแม่ อีแม่
เอาอยู่บ่เอาปลาขึ้น
เอาตัวสุกมัน
ไหน
ยำบัดนี้ยำ
ไหนไหน พี่ก้องจะไม่เห็น
เด็กกินไม่ได้
อืม
ลองเอาตัวต่มมันนะหลาเอาต่มมันนะ
อืมเอาใส่มา
เอาขอตักให้
แม่นี่คืออะไรมันน่ะ
ใส่มา
ไม่ใช่ หัวใจมันหัวใจ หัวใจหัวใจมันจะตาย หัวใจ
เออพี่น้องเนี่ย พี่ซอยจุเด้อพี่น้อง
มาที่ของไหนว่าใส่เพียพอดนี่
อร่อย อร่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอันนี้ใส่มัน ใส่แก้มัน
นับใส่พี่นับก่อนต้องเอาไปอีก
นี่ซอยให้ ซอยให้
นับพี่ทำไหน
นี่สำหรับเด็กหน่อยนี่ กินได้บ่เนาะยำแดกบ่เนาะเด็กหน่อยเนาะ เอาชิมเบิ่ง ชิมให้พี่น้องเบิ่ง
กินตัวไหน
เป่าเป่าเป่า
ตัวนี้แหละ เป่า เพื่ออ่อนๆนี่ให้เด็กหน่อย เออพี่น้องกินน้ำเนี่ย
บอกเงียบ
ยำขาดบ่เนาะบัดนะ
อย่ามันด้นเกี่ยวจังหันละ ให้มันละเอียด ใส่มันพี่ดอก
ใส่ต้มเปื่อยแล้ว
อะไร
อร่อย
เกี่ยวอยู่หันลันด้น
ที่กัง
<laughs> ยำบ่แหลก
เกี่ยวอันด้นเกี่ยวอันด้น
ยำบ่แหลกครับ ยำบ่แหลกเลย
แม่น้ำมันหวานมาก
อะไร
น้ำมันหวาน น้ำมันหวานอ่ะ
น้ำเย็นกับบ่มีกิน
เอ้าก็ต้องคิดว่าต้องแข็งหน่อยบ่ล่ะ
นั่นเลย
อ้าว
กล้องอื่นได้แล้วกล้องอื่นได้แล้ว
มาพี่น้องมา เขาว่าจะซอยตอนหน่อย
ร้านใหญ่เหรอ
แม่อันนี้กินได้ไหมอันนี้กินได้ไหม
นี่ละทั้งพี่จ้าจ้าพี่ กินได้สิ
ก็อยากเอากับ
กินบ่พิกาเออพิกาไปกินด้วย
อ่ะแล้วเขาเก็บเขาช่องเขากล่องได้เลย
มาพี่น้อง
อย่าไปเล่น
มืดเนี่ย มือขั้วมืด
ไม่เปิดไฟ
เนี่ยดูนี่ก็มองเนี่ย
เก่า เดี๋ยวพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องนะ
พี่น้องที่คอยจุได้ไหม
โอ้ยนี่หำมัน <laughs> เอากระดอมันนี่เกี่ยวกับกระดอมัน
ระหว่างใครแหลกก็ตามหำเลย
เอา <laughs> ยาหอมเลย
มันมากระดอมันเห็นบ่
ระวังจะป่าทำเลยเหรอเนี่ย
เอาลองกิน
เดี๋ยวพ่อกินเอง
ระวัง ระวังจับ ระวังกินหามเลยเหรอเนี่ย
<laughs> อร่อย
ตัวนี้กิน ตัวนี้ติ่มไหมเนี่ย
อร่อยปะ
อร่อย
จำจู้แล้วจะก่อยไปนะ มันจะอิ่มสักก่อนใช่ปะครับ กิ้วเขาไม่เหลือเลย
เรื่องเขาก็แล้วเขาเพื่อน คือเขาเต็มกล่องเลย
เลือด เลือดเทใส่หม้อก้อยก่อน
มันคือบ่เฒ่าแล้ว เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ โอ้ย มันแม่นอยู่บ่ล่ะบัดนี้ ใส่ไข่ตันมันนี่ มันหมุนมันเบิด เออ
แซ่บบ่
อร่อย
อร่อยเลย
ต้องทำไมล่ะครับ
หมักเพี้ย หมักเลือดไว้
มันมีไข่
แซ่บ
ระวังเลือดแบบแซ่บบ่
แม่น ใส่ไม่ได้แล้ว หั่นบ่ได้แล้ว
พ่อหวัง
ไม่ใช่
พ่อหวัง พ่อหวังอยากกินปลาดิบนะ
ใส่ลูกเลย
พ่อหวังอยากกินปลาดิบนะ
ไม่กินหรอก ไม่กินหรอก จะแค่จ้ำจุเฉยๆ
ฮะ
แค่จ้ำจุเฉยๆ
พ่อหวังแค่ปัดจุเฉยๆ นี่แหละ
มันสุกแล้วนี่ เปื่อยๆ หน่อยกิน พอเอิ้นมันเลย มา มา มา
พี่ก้าก็มาด่าผม
พี่ก้าทำไมถึงด่า
เอาไว้อีก
เอาตัวมา
อ่า